Really well played this week. Can you just talk me through your feelings and how you felt over the week?
อ่าเป็นสัปดาห์ที่ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าเหมือนเราตีดีกว่าปีที่แล้วค่อนข้างเยอะด้วย แล้วก็ได้ออกกับคนที่เป็นระดับต้นๆของโลก ก็รู้สึกตื่นเต้นนิดหน่อย แต่ว่าโดยรวมแมตช์นี้ถือว่าโอเคเลยค่ะ ถือว่าทำผลงานได้ดีค่อนข้างดีกว่าที่คิดไว้ด้วย แล้วก็แต่ว่าวันนี้ตอนแรกก็คิดไว้ว่าตัวเองน่าจะสกอร์สูงกว่านี้ แต่ว่าทำได้แค่ลบหนึ่งอะยังหลุมสุดท้ายยังตีหลังโลกไปสามก็เป็นอะไรที่ตลกเหมือนกันค่ะ <laughs> ก็ถือว่าโอเคค่ะในอาทิตย์นี้ค่ะ
And what's been some of your favourite things on the golf course? Any particular holes you've really liked?
เอ่อจริงๆแมตช์เนี้ยหนูรู้สึกว่าใน golf course เนี่ยรู้สึกว่าสนามที่เนี่ยค่ะมันมันคือ links course ที่ที่มันหาไม่ได้ในในเมืองไทยอะค่ะก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แตกต่างจากเมืองไทยรู้สึกเล่นแล้วแบบสนุกแล้วก็ท้าทายมากกว่าค่ะเพราะว่าด้วยความที่มันเรียบๆแบบว่าลมเข้ามาได้ทุกทางก็ถือว่ายากค่ะ
And you're one of the top three qualifiers into the A I G Women's Open next week. How does that feel?
ก็จริงๆก็รอลุ้นเหมือนกันค่ะเพราะว่าเราจะเข้า top สามหรือเปล่าเพราะว่าตอนเพราะว่าจริงๆก็วางแผนไว้ว่าเราจะไป Q Monday แต่ว่าทีนี้เราเข้า top สามถือว่าดีใจมากค่ะที่ก็จะได้เล่น เอ ไอ จี แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยค่ะที่จะได้เล่นใน เอ ไอ จี ก็จะทำให้เต็มที่ค่ะ
And lastly, you were one of Trust Golf invites and um, among so many Thais in the field, and you've had a lot of home support. How have you got a message to the Thai fans, and um, how thankful are you to Doctor Prin for this opportunity?
ค่ะก็ในฐานะอินไวก็ต้องขอบคุณดรเป็นมากๆค่ะที่ได้ให้โอกาสพาวมาเป็นครั้งที่สองค่ะที่ได้เข้ามาเล่นที่ Scottish Open นะคะก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะที่ให้โอกาสหนูแล้วก็ขอบคุณแฟนชาวไทยทุกคนนะคะที่ติดตามเชียร์หนูแล้วก็ติดตามเชียร์โปรกอล์ฟชาวไทยทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
Thank you.
Thank you.